บางคนนะ เกิดในตระกูลที่มีอันจะกิน แต่ได้ยินได้ฟังแต่เรื่องที่ ปวดร้าวใจ ร้าวรานใจ ก็เพราะผิดศีลข้อที่4ทำให้ได้ยินได้ฟังอะไรก็ทุกข์ไปหมด ทั้งๆที่บางทีคนพูดนะไม่รู้เรื่องเลย ไม่มีเจตนาร้ายเลย แต่คนฟังมันร้ายเอง คือมันคิดร้าย ปรุงแต่งไปในทางร้าย ใจมันก็เลย ทุกข์เศร้าหมอง เช่นเดียวกันกับคนที่ผิดศีลข้อที่5มีวิบากกรรมตัวนี้มา เกิดมาเขาก็มักจะ ถูกหลอกลวงให้ลุ่มหลง มัวเมาอยู่กับ สิ่งที่ ทำร้ายตัวเอง เช่น สุรา ของมึนเมาทุกชนิด ยาเสพติดก็อยู่ในเครือข่ายของศีลข้อที่5นะลูก มันก็มาจาก วิบากกรรมเก่า ที่ส่งผล มาก็จริง แต่ถ้าเจ้าตัวมีสติดีพอ สมาธิทรงตัวได้ดี ปัญญาญาณมันจะบอกเองว่าไม่ควรคบใคร และควรที่จะคบใคร คืออันนี้ว่าในเรื่องของผลแห่งกุศลใหม่นะ มันจะช่วยให้เรารู้จักที่จะแยกแยะได้